สรุปรายงานประจำเดือนธันวาคม 2567 วันที่ 1 ธันวาคม 2567 นายการแก้วคูณ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอราชสาส์น พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ โดยมีนางสาววิไลรัตน์ ศรีรุ่ง และคณะ เป็นวิทยากร ณ สกร.ระดับอำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 2 ธันวาคม 2567 คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2567 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 4 ธันวาคม 2567 คณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอราชสาส์น เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางคา อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 5 ธันวาคม 2567 คณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอราชสาส์น เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ โดยมีนายทศพล ศรีบัวเอี่ยม นายอำเภอราชสาส์นเป็นประธาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 11 ธันวาคม 2567 นางสาวศศิธร พรหนุน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และนางสาวอังคณา บรรพระตะทิ ครูกศน.ตำบลดงน้อย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมทำลูกประคบสมุนไพร การแช่เท้าเพื่อสุขภาพ ตะกร้ารักการอ่าน และเกมปริศนาทายภาพ ณ ชมรมผู้สูงอายุตำบลดงน้อย หมู่ที่ 14 ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้ร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 25 คน วันที่ 11-12 ธันวาคม 2567 นายการแก้วคูณ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกล.ระดับอำเภอราชสาส์น เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือก สกล.ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 13 ธันวาคม 2567 นางสาวศศิธร พรหนุน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นางสาวรัตนาพร ซอหนองบัว ครูกศน.ตำบล และนางสาวเกติยา สมแพง ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นวิทยากรจัดค่ายคุณธรรมยุวเกษตร สืบสานศาสตร์พระราชา ตามโครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดแสนพรหมวราวาส โดยมีนายทศพล ศรีบัวเอี่ยม นายอำเภอราชสาส์น เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนวัดแสนพรหมวราวาส หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองใหม่ อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นางสาวศศิธร พรหนุน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครั้งที่ 9 การจัดกิจกรรมเหล่านี้เป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและประชาชนในพื้นที่ และสร้างความร่วมมือที่ดีในการพัฒนาอำเภอราชสาส์นต่อไป